คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของกระเทียมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 1. อเวจี อเวจีเป็นหนึ่งในอาณาจักรซึ่งเรียกกันว่าแดนนรกตามความเชื่อทางพุทธศาสนา มักถูกอธิบายว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความร้อน ไฟระอุ และความมืดมิด ดินแดนแห่งนี้เปิดรับวิญญาณของเหล่ามนุษย์ที่กระทำผิดด้านศีลธรรมต่างๆ โดยวิญญาณต้องทนทุกข์ในอเวจีอย่างต่อเนื่องไม่รู้จักจบสิ้นด้วยการลงโทษแสนสาหัสในรูปแบบต่างๆ ผู้ปกครองของแดนอเวจีมักเรียกกันว่ายมราชหรือยมบาล ยมราชเป็นบุคคลสำคัญไม่เพียงแต่ในความเชื่อของชาวพุทธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวัฒนธรรมและประเพณีทางศาสนาอื่นๆ เช่นศาสนาฮินดู ยมราชถือเป็นเจ้าแห่งความตายและเป็นผู้ตัดสินดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ โดยกำหนดชะตากรรมของพวกเขาตามการกระทำในช่วงชีวิตของพวกเขา ยมราชมีลักษณะที่ดุร้ายแต่สง่างาม เขามีผิวคล้ำที่ศีรษะประดับด้วยมงกุฎเขาควาย ในมือมักถือไม้เท้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงกับโลกและวัฏจักรของชีวิตและความตาย อเวจีเป็นแนวคิดในตำนานพุทธศาสนาที่แสดงถึงแดนนรกที่รุนแรง เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลของการกระทำในด้านลบ ความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรมและปัญญา เพื่อหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์และบรรลุถึงความหลุดพ้น 2. เออร์กัลล่า ในตำนานเมโสโปเตเมียเออร์กัลล่าเป็นดินแดนแห่งความตาย เชื่อกันว่าเป็นอาณาจักรที่มืดมนซึ่งอยู่ใต้พื้นผิวโลก มันถูกอธิบายว่าเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่และรกร้าง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของวิญญาณทั้งหมดหลังความตาย เมื่ออยู่ในเออร์กัลล่าวิญญาณจะอาศัยอยู่ในเงามืดตัดขาดจากความสุขของโลกที่มีชีวิต ที่ซึ่งวิญญาณของคนตายถูกสาปให้อยู่อย่างจำเจและไร้ความสุข ชาวสุเมเรียนเชื่อว่าวิญญาณของคนตายจะกลายเป็นฝุ่นและความมืด ซึ่งหมายถึงการแยกตัวออกจากโลกของคนเป็น เอเลกิกันคือราชินีแห่งเออร์กัลล่าผู้ปกครองดินแดนแห่งความตาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับความตาย การไว้ทุกข์ และโลกใต้พิภพ เธอมักถูกมองว่าเป็นเทพธิดาที่น่ากลัวและไร้ความปราณี จากใบหน้าที่มืดมนและเคร่งขรึมของเธอ เอเลกิกันมักสวมชุดแต่งกายของกษัตริย์ ในบางตำนานเธอถูกพรรณนาว่าเป็นเทพผู้พยาบาทจากการลงโทษผู้ที่กล้ารบกวนความสงบสุขของยมโลก 3. ดูอา ในตำนานอียิปต์โบราณดูอาคือดินแดนแห่งความตายและชีวิตหลังความตาย มักจะถูกพรรณนาว่าเป็นทะเลทรายอันกว้างใหญ่และรกร้าง ที่ซึ่งวิญญาณจะพบกับประตูที่มีเทพผู้ดุร้ายและน่ากลัวคอยคุ้มกัน เชื่อกันว่าทางเข้าดูอาตั้งอยู่ในขอบฟ้าด้านตะวันตก ที่ซึ่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากชีวิตไปสู่ความตาย ดูอาปกครองโดยโอซิริสเทพเจ้าแห่งชีวิตหลังความตาย โอซิริสถูกพรรณนาว่าเป็นเทพที่สง่างาม มักจะปรากฏเป็นร่างมัมมี่ที่คลุมด้วยผ้าพันแผลลินิน โดยมีเพียงมือและใบหน้าเท่านั้นที่เปิดเผย ศีรษะสวมมงกุฎอาเทปซึ่งเป็นมงกุฎสีขาวประดับขนนกกระจอกเทศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์และอำนาจเหนือชีวิตหลังความตาย ดูอาเป็นแนวคิดพื้นฐานในตำนานอียิปต์โบราณ ซึ่งเป็นตัวแทนของการเดินทางลึกลับและการเปลี่ยนแปลงของชีวิตหลังความตาย เป็นดินแดนที่วิญญาณผู้ล่วงลับต้องเผชิญกับการพิพากษาและได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ เพื่อบรรลุชีวิตนิรันดร์และการดำรงอยู่อย่างสงบสุข มันทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจอันทรงพลังสำหรับชาวอียิปต์โบราณ ที่จะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเที่ยงธรรมทางศีลธรรม เนื่องจากการกระทำของพวกเขาจะได้รับการประเมินในชีวิตหลังความตาย 4. ตี้หยู ในตำนานจีนตี้หยูหรือที่เรียกว่ายมโลก มีพื้นฐานมาจากแนวคิดทางพุทธศาสนาของนารกะ และความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย โดยทั่วไปแล้วตี้หยูเป็นลักษณะของเขาวงกตใต้ดินที่มีชั้นและห้องต่างๆ ซึ่งวิญญาณจะถูกนำตัวไปหลังความตาย เพื่อชดใช้บาปที่พวกเขาได้ก่อขึ้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตี้หยูมี10ชั้นแต่ละชั้นปกครองโดยราชาหรือผู้พิพากษาที่แตกต่างกัน ราชาเหล่านี้รู้จักกันในชื่อ10ราชาแห่งนรก ซึ่งมีหน้าที่ดูแลการลงโทษและการไถ่วิญญาณ ราชาแต่ละองค์จะควบคุมประเภทของบาปและอาชญากรรมที่เฉพาะเจาะจง และพวกเขาจัดการบทลงโทษหรือรางวัลที่เหมาะสม ตี้อยู่ปกครองโดยหยานหลัวหวางราชาแห่งนรก เขาเป็นเทพแห่งความตายและผู้พิพากษายมโลก หยานหลัวหวางมีบุคลิกที่สง่างาม มักสวมเสื้อคลุมที่หรูหราและปราณีต ศีรษะประดับมงกุฎ เขามีหน้าที่กำหนดชะตากรรมของวิญญาณที่เข้าสู่ตี้หยู ตามการกระทำในช่วงชีวิตของพวกเขา หยานหลัวหวางมักแสดงเป็นภาพเทพเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พิพากษา รายล้อมไปด้วยผู้ช่วยและผู้พิพากษาที่ช่วยในการประเมินจิตวิญญาณ ตี้หยูเป็นตัวแทนของตำนานจีนที่เป็นศูนย์กลางและลึกซึ้ง โดยสะท้อนถึงความเชื่อของจีนในเรื่องความยุติธรรม กรรม และผลของการกระทำในชีวิตหลังความตาย แนวคิดของตี้หยูมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อวัฒนธรรมจีน จริยธรรม และการปฏิบัติทางศาสนา หล่อหลอมวิธีคิดของสังคมจีนเกี่ยวกับความตาย ชีวิตหลังความตาย และความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมในช่วงชีวิตหนึ่ง 5. ชีบันบา ในตำนานของชาวมายันชีบันบาคือโลกใต้พิภพที่มืดมน หรือที่รู้จักกันในชื่อสถานที่แห่งความกลัว ซึ่งเป็นอาณาจักรที่วิญญาณของผู้ตายเดินทางไปหลังความตาย ชีบันบาเป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้าที่ทรงพลัง ผู้ซึ่งทดสอบและท้าทายวิญญาณของผู้ตาย ชีบันบาถูกพรรณนาว่าเป็นยมโลกที่กว้างใหญ่และซับซ้อน ประกอบด้วยระดับหรือพื้นที่ 9 ชั้น แต่ละชั้นปกครองโดยเจ้าแห่งความตายที่แตกต่างกัน อาณาจักรทั้งหมดเกี่ยวข้องกับความมืด ความกลัว และความทุกข์ทรมาน ผู้ปกครองของชีบันบาคือเทพแห่งความตาย ซึ่งมักเรียกกันว่าเทพเจ้าแห่งชีบันบา เทพเจ้าที่โดดเด่นและน่าเกรงขามที่สุดสองคน คือฮุนคาเมและวาคิวคาเม พวกเขามาพร้อมกับเทพเจ้าที่น่าเกรงขามอื่นๆ รวมถึงอาปุต ชาเมียแบก และชีกิริปาสซึ่งแต่ละองค์มีบทบาทและอำนาจที่แตกต่างกัน โดยรวมแล้วชีบันบาเป็นลักษณะสำคัญและซับซ้อนของตำนานของชาวมายัน โดยหล่อหลอมความเชื่อและการปฏิบัติเกี่ยวกับความตาย ชีวิตหลังความตาย และการเดินทางของวิญญาณที่อยู่นอกโลกมนุษย์ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพอย่างลึกซึ้งของชาวมายันต่อวัฏจักรแห่งชีวิตและความตาย และความเคารพต่ออำนาจที่ปกครองยมโลก 6. เปกโก จากตำนานสลับเปกโกหมายถึงยมโลกหรือดินแดนแห่งความตาย ที่ซึ่งวิญญาณจะเดินทางไปหลังจากความตายเพื่อรับการพิพากษาและลงโทษสำหรับการกระทำในชีวิตของพวกเขา เปกโกเป็นดินแดนใต้ดินที่อยู่ใต้พื้นผิวโลก มันถูกพรรณนาว่าเป็นสถานที่กว้างใหญ่และมืดมน ปกคลุมไปด้วยความมืดและเป็นที่อยู่อาศัยของภูตผีปีศาจ วิญญาณ และสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ผู้ที่ทำหน้าที่พิพากษา ลงทัณฑ์ และทรมาน ซึ่งจะจัดการการลงโทษที่เหมาะสมกับวิญญาณตามการกระทำในชีวิตของพวกเขา เวเลสเป็นผู้ปกครองเปโก เขาเป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับยมโลก ความอุดมสมบูรณ์ ปศุสัตว์ ความมั่งคั่ง การค้าขาย และเวทมนต์ เวเลสมักจะถูกพรรณนาว่าเป็นเทพที่ทรงพลังและลึกลับ บางครั้งก็อยู่ในรูปของมังกร ในร่างมนุษย์เขาถูกพรรณนาว่าเป็นร่างที่ฉลาดและมีหนวดเครา มักประดับด้วยเสื้อผ้าหรูหราและถือไม้เท้าหรือคทา เวเลสทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง ที่ดูแลวิญญาณของผู้ตายและการเดินทางของพวกเขาไปสู่ชีวิตหลังความตาย ในฐานะเจ้าแห่งยมโลก เวเลสปกครองวัฏจักรแห่งชีวิต การตาย และการเกิดใหม่ 7 โยมิ ในตำนานญี่ปุ่นโยมิหมายถึงดินแดนแห่งความตายหรือยมโลก มันเป็นดินแดนลึกลับและเงามืดที่วิญญาณของผู้ตายอาศัยอยู่หลังความตาย โยมิปรากฏเด่นชัดในพงศาวดารญี่ปุ่นที่เก่าแก่ที่สุด ได้แก่โคจิกิและนิฮงโชกิซึ่งบรรยายถึงการสร้างโลก รวมถึงการกำเนิดของเหล่าทวยเทพและการก่อตั้งโยมิในฐานะดินแดนแห่งความตาย โยมิมักจะถูกพรรณนาว่าเป็นดินแดนใต้ดินที่อยู่ไกลจากอาณาจักรของสิ่งมีชีวิต เป็นดินแดนแห่งความเสื่อมโทรม ที่ซึ่งดวงอาทิตย์ไม่ส่องแสงและมีเงามืดปกคลุม วิญญาณของผู้ตายอาศัยอยู่ในสภาวะพลบค่ำและความเศร้าโศกตลอดกาล โยมิปกครองโดยอิซานามิเทพีแห่งความตายและความมืด เธอเคยเป็นภรรยาของอิซานางิเทพผู้สร้าง ซึ่งถือเป็นบรรพบุรุษของเทพเจ้าทั้งหลาย อิซานามิเป็นราชินีของยมโลกที่มีพลังอำนาจสูงสุด เป็นมารดาของเหล่าอสูรทั้งปวง ในมือเธอมักถือกระจกเงาอันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงระหว่างโลกวิญญาณและโลกของชีวิต โยมิได้รับอิทธิพลจากแนวคิดทางพุทธศาสนาเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและการกลับชาติมาเกิด เป็นผลให้มีการตีความที่หลากหลายและความเชื่อที่ตรงกันเกี่ยวกับยมโลก โยมิยังคงเป็นแง่มุมที่สำคัญและน่าหลงใหลของเทพกลน้ำญี่ปุ่น สะท้อนความเชื่อที่ลึกซึ้งและซับซ้อนเกี่ยวกับความตาย ชีวิตหลังความตาย และความผูกพันชั่วนิรันดร์ระหว่างคนเป็นและคนตายในวัฒนธรรมญี่ปุ่น 8. ทูโอเนล่า คืออาณาจักรแห่งความตาย เป็นแนวคิดที่สำคัญในนิทานพื้นบ้าน บทกวี และตำนานของฟินแลนด์ ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อโบราณและความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย มักถูกอธิบายว่าเป็นดินแดนรกร้างที่อยู่ใต้พื้นดิน เป็นเกาะในแม่น้ำ หรือทะเลสาบที่มืดและเย็น อาณาจักรนี้มีลักษณะที่เป็นช่วงพลบค่ำหรือเป็นความมืดตลอดกาล ทูโอเนล่าถูกปกครองโดยเทพีทูโอเนทา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นมเหสีของทูโอนี มักจะถูกพรรณนาว่าเป็นบุคคลที่ทรงพลังมีบุคลิกที่เคร่งขรึมสง่างาม สวมชุดคลุมสีเข้มและพลิ้วไหว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเหนือความตายและยมโลก เธอควบคุมอาณาจักรแห่งความตาย และดูแลให้วิญญาณผู้ล่วงลับพบสถานที่ของพวกเขาในชีวิตหลังความตาย ทูโอเนล่ามีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และศิลปะของฟินแลนด์ มีการอ้างอิงบ่อยครั้งในกวีนิพนธ์ ดนตรี และวรรณกรรม ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อโบราณและความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย มันแสดงให้เห็นความตายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตและเน้นความต่อเนื่องของการดำรงอยู่หลังความตาย 9. เฮวเฮม ในตำนานนอร์สเฮวเฮมเป็นหนึ่งใน9อาณาจักรแห่งจักรวาลนอร์ส รู้จักกันว่าเป็นอาณาจักรแห่งความตาย เฮวเฮมถูกพรรณนาว่าเป็นดินแดนรกร้างและมืดมนที่อยู่ใต้รากของต้นไม้โลกอิกราซิล เป็นดินแดนที่หนาวเย็นและมีหมอก ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง ภูมิประเทศแห้งแล้งและน่าขนลุก ที่ซึ่งวิญญาณของผู้ที่ไม่ได้ตายอย่างสมเกียรติในการต่อสู้ หรือไม่บรรลุความยิ่งใหญ่ในชีวิตจะไปหลังความตาย เฮวเฮมถูกปกครองโดยเทพีเฮลลูกสาวของเทพเจ้าโลกิ เธอเป็นบุคคลลึกลับในตำนานนอร์ส เฮลมักจะถูกพรรณนาว่ามีร่างกายครึ่งหนึ่งอยู่ในรูปของหญิงสาวสวยและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในรูปของซากศพที่เน่าเปื่อย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติคู่ของชีวิตและความตาย เฮวเฮมเป็นลักษณะที่ซับซ้อนและจำเป็นของตำนานนอร์ส สร้างความเข้าใจของชาวนอร์สเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและชะตากรรมของผู้ตาย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของชาวนอร์สในความเชื่อมโยงระหว่างชีวิต ความตาย และระเบียบจักรวาล โดยเน้นถึงชะตากรรมอันหลากหลายที่รอคอยดวงวิญญาณในดินแดนที่อยู่นอกเหนือดินแดนของมนุษย์ 10. ฮาเดส ในตำนานกรีกดินแดนแห่งฮาเดส หรือที่รู้จักกันในนามอาณาจักรแห่งความตาย คือจุดหมายปลายทางของชีวิตหลังความตายสำหรับวิญญาณของผู้ตาย เป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่ มืดมน และลึกลับ ตั้งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นพิภพ ฮาเดสประกอบด้วยอิลีเชียน หรือดินแดนแห่งพรสำหรับผู้ได้รับพร ทุ่งหญ้าแอดโฟเดนดินแดนที่เป็นกลางสำหรับวิญญาณธรรมดา และทาทารัสหรือดินแดนแห่งการลงโทษสำหรับคนชั่วร้ายและไททัน เทพเจ้าที่ปกครองฮาเดสก็คือเทพฮาเดสซึ่งเป็นบุตรของไททันโคนัสและลีอา มักจะถูกพรรณนาว่าเป็นชายร่างสูงมีหนวดเครา เขาสวมชุดคลุมสีเข้มและถือคทาหรือกุญแจซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเหนือยมโลก ฮาเดสสวมหมวกที่รู้จักกันในชื่อหมวกแห่งรัตติกาล ทำให้เขามีความสามารถในการล่องหนและมีพลัง บทบาทของฮาเดสในฐานะดินแดนแห่งความตาย ได้แสดงให้เห็นแง่มุมที่ซับซ้อนของชีวิตหลังความตายในตำนานกรีกโบราณ ที่เน้นย้ำถึงความสำคัญในการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตและความตาย ซึ่งมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรม พิธีกรรม และมุมมองเกี่ยวกับการดำรงชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ ดินแดนแห่งชีวิตหลังความตาย ซึ่งมีภูมิประเทศที่หลากหลาย และสัญลักษณ์อันโดดเด่น เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภารกิจอันยาวนานของมนุษย์ ในการทำความเข้าใจถึงความลึกลับของชีวิต ความตาย และสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาร่วมกันของเราสำหรับความหมายอันยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตและการดำรงอยู่ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ